ตอนนั้นนะคนจับประเด็นว่าเป็นการเปิดตัวไม่ได้จะเปิดตัวอะไรเลย มันไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่ได้จะเปิดตัวอะไรเลย เขาเป็นคนที่นิสัยดีแล้วน่ารัก
Mini heart ก็มา
เราก็ยื่นสิ่งดีๆให้กันละกันปรึกษากันในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตอะค่ะไม่อยากให้ทุกคนอะโฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์เลยให้รู้ว่าเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแค่นี้ก็
ต่อกันเลยครับสำหรับสังกัด Moonlight Law Series แรงมากๆตอนนี้จาก
พอแล้วอะไร ตอนนี้ก็
The Face Thailand ซีจากทีม Antonia ต้องบอกว่ามันจังลาวาไปเลยนะฮะ
มีคนมาจีบ ก็แปลกที่แบบเป็นผู้หญิงหมดเลย สเปคสูงมากขึ้นไหมก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขจริงๆ
มีเยอะมากๆ เสาร์นี้แล้วนะครับ
ใช่
รอติดตามกันได้เลยสำหรับ Thailand ซีซั่น6 นั่นเองครับ
โฟกัสที่ความสุขแล้วก็ชอบคนที่ช่วยเราทำมาหากินเพราะว่ามิวกี้เป็นคนทำมาหากินนะคะ อันนี้บอกไว้เลย
นภัสตั้งสง่านั่นเองนะครับผมต้อนรับทุกท่านเลยนะ
ค่ะ ก็ จริงๆอ่ะตอนนั้นคนแบบ
สำหรับสังกัด FRT
อันนี้เรื่องนี้อยากพูดเหมือนกันนะคะ
Entertainment นั่นเอ
ก็คือตอนนั้นนะคนจับประเด็นว่าเป็นการเปิดตัว
ง
ซึ่งมิวกี้จะบอกว่า
ก็มีทั้งสาวๆหนุ่มๆเลยนะครับผมนี่โอ้โหสวยหล่อทุกท่านเลย
ด้วยเจตนาและความสัตย์จริงเลยคือไม่ได้จะเปิดตัวอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไร นะคะ แล้วก็ไม่ได้จะเปิดตัวอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ว่าคำพูดของมิวกี้อ่ะมันอาจจะไม่ชัดเจน
เป็นกรุ๊ปปี้กัน
มิวกี้บอกมิวกี้จำคำพูดตัวเองได้ในวันนั้นคือมิวกี้พูดว่า
ก็นำทีมมาโดยนี่เลยต้องบอกว่าเป็นทางนักร้อง
แน่นอนแหละเราต้องคุยกัน ถ้าไม่คุยกัน
นักแสดงตอนนี้มาเป็นโอ้โหเจ้าของค่ายแล้วทุกคน
ก็ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ มิวกี้ขอขยายความเรื่องนี้ก็คือหมายความว่า
สำหรับน้องมุกรันของเรานะครับ
คำว่าคุยกันอ่ะมันกว้างมาก มันกว้างมากๆนะคะ คือคำว่าคุยกันเนี่ยมันกว้างมาก คือคำว่าคุยกันหมายความว่าโอเค เราต้องรู้จักกัน เพราะถ้าไม่รู้จักกันอ่ะ คลอดีนก็ไม่ได้นั่งอยู่ข้างๆมิวกี้ตรงนี้
มาต่อกันเลยนะครับผมสำหรับสังกัด 9 Star Group ครับซีรีส์เรื่องลอยแก้วนั่นเองครับต้อนรับนะครับ
คนก็จับประเด็นนี้ แล้วก็ไปบอกว่ามิวกี้เปิดตัว มันก็ค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับมิวกี้เหมือนกัน
คุณเล้งณัฐพลและคุณสแตมพร
แล้วก็มีเอฟเฟกต์กับคลอดีนเหมือนกัน
วศินครับนี
เพราะว่า
่ นำเสนอความเป็นไทยด้วย
มิวกี้ก็ต้องมานั่งตอบคำถาม แล้วคลอดีนเขาก็ต้องมานั่งตอบคำถาม ซึ่งเป็นเรื่องที่เราอ่ะ ไม่สบายใจทั้งคู่ ใช่
ส่งจูบให้เล็กน้อย mini heart ก็มา
ก็เขาเป็นคนที่นิสัย ดีแล้วน่ารัก เราก็ยื่นสิ่งดีๆให้กันละกันปรึกษากัน ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ การใช้ชีวิตอะค่ะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ ดีค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่มิวกี้บอกว่าไม่อยากให้ทุกคนอะโฟกัสในเรื่องความสัมพันธ์เลยว่า เราจะเป็นอะไรหรือเราไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือขอแค่
มาต่อกันเลยครับสำหรับสังกัด Moonlight Law Series ซีรีส์เรื่อง
ให้รู้ว่าเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันแค่นี้ก็ พอแล้วอะไร
Magic Move ทำนายทายรักนั่นเองนะครับผมต้อนรับนะครับคุณบอลณภัสศักดิ์ทีมวุฒิพัฒน์แทนพิชวัฒน์และสไปร์พัทโท
อะไรนะคะ มิวกี้กลัวว่าพอยิ่งพูดอ่ะ มันจะยิ่งเหมือนแบบร้อนตัว แล้วก็ คือชาวเน็ตอ่ะเขาคอมเมนต์แรงกันอยู่แล้ว ไหนบอกไม่ทำคอนเทนต์ไงไหนบอกไม่ได้คบกันไงแล้วคนนั้นไปไหนแล้วคนนี้ไปไหน
และยังไม่พอครับผมยังมีโฟกัสธนการนีสินีครับคุณโอ๊ตสรวิทย์และอามี่รัฐพ
มันมีหลายส่วนที่ได้รับผลกระทบ แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยาก มีข่าวเรื่องนี้แล้ว เราก็เลยเลือกที่จะไม่พูดอะไรเงี้ยนักข่าวก็แซวบะจ่างก็แซวว่า
ล อบอุ่นมากๆทุกท่านวันนี้
หนีนักข่าวเลยนะอะไรเงี้ย
จะบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ประมาณกรุ๊ป
โสด 100%ค่ะ
4 เรามีทั้งหมดประมาณ 8 กรุ๊ปทุกคน
เราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
รอใครอยู่อดใจรออีกแป๊บเดียวนะฮะ
มากๆค่ะปรึกษาหารือแล้วก็
ได้เจอทุกท่านนะฮะบนพรมแดงของเราแน่นอน
เขาเป็นคนน่ารักค่ะเขาเป็นคนน่ารักเรา ไม่เปลี่ยนเลยยังมีทัศนคติเรื่องความรักที่ดีเสมอ แล้วก็ยังเชื่อมั่นในความรักว่ามันต้องมีสิ เราออกจาก
สามารถเป็นหญิงหญิงได้ไหม เหมือนเราบอกว่าเราไม่จำกัดเพศด้วย
และแน่นอนครับ นักแสดงจาก
No
IDX Entertainment นะครับ
ตอนนี้แบบ
ซีรีส์ Be Friend เจกดาไม่ลืมครับต้อนรับนะครับน้องกราฟธนพงศ์ครับ
ที่มันมีคอนเทนต์ออกมาว่ามิวกี้ชอบผู้หญิง ก็ชอบจริง
ตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นชอบผู้หญิงแล้ว
น้องเบนซ์ ทิพย์สุวรรณน้ำ
หรือได้
คือจริงๆอ่ะทุกคนก็น่าจะรู้ก่อนหน้านี้ว่ามิวกี้เคยคุยกับคนนึงมาก่อนรู้กันใช่ไหม
จุฑามาศและ เบสนัชนนท์
รู้กันอยู่แล้วใช่ก็ ไม่ได้ติดเลย
มีไหมมีเคยมีคุยไหมจริงๆแล้ว
อะไรนะ
คุยไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ ก็มีมาจีบแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงหมดเลย ใช่ค่ะ ถ้าณเวลานี้นะณเวลานี้คือไม่ได้บอกว่าแบบไม่ชอบผู้ชายแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าณเวลานี้ก็แบบถ้าผู้หญิง
มาต่อกันเลยนะครับจาก Mojo Muse Management นะครับซีรีส์ We Love เริ่มใหม่หัวใจเดิมนั่นเองครับต้อนรับน้องปี
มิวกี้เห็นไหมพอเขาบอกว่าเราแบบหลากหลายทางเพศ ได้ มีคนเข้ามาแซะเราอีกเดี๋ยวก็เลิกเดี๋ยวก็อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงนะคะ
เตอร์ปรัฐกร
เขาเข้ามาแซะเราว่าคบผู้หญิงเดี๋ยวก็เลิกหรอกอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปเรื่อย
น้องบีอภิสิทธิ์ อิงธนัชชาและมีนากิจรับรำน
ไม่ผิดนะ ถูกปะ
เราเห็นบ้างไหมมีคนมาคอมเมนต์แซะเราอะตอนที่เราแบบ
นียาครับ
เฉยๆเข้าใจแหละเข้าใจได้เพราะว่าแบบ เราคนเรา สามารถค้นหาตัวตนได้เสมอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่บางทีบางคน อายุมากแล้วเพิ่งจะค้นพบตัวตนว่าแบบตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนโชคดีหน่อยก็อาจจะค้นพบตัวเองตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมิวกี้เองก็อาจจะเพิ่ง มิวกี้ไม่ได้เรียกว่ามิวกี้ค้นพบตัวตนแต่เพิ่งจะมารู้ว่าตัวเองสบายใจกับสิ่งไหน
ตอนนี้บรรยากาศงานของเราเริ่มอบอุ่นขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าทุกคนเริ่มโอ้โห
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า โมเมนต์ที่เวลาอยู่กับผู้หญิงอ่ะมันแบบ
มาร่วมงานกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันแล้วมาต่อกันเลยครับผมกับนี่สาวๆที่เป็นกระแสร้อนแรงมากๆตอนนี้
อะไรนะคะ ตอนนี้ก็
จาก The Face Thailand Season 6นั่นเอ
มีคนมาจีบ ใช่ค่ะก็มีคนมาจีบแต่ว่า
ง เริ่มจากทีม Antonia
ก็แปลกที่แบบเป็นผู้หญิงหมดเลย แต่ว่าเราก็ happy นะเราก็ happy
มาโดยลักเกอร์ กวางมิวและเวนิ
ขอโทษอะไรนะคะ
สนี
สเปคเราสูงมากขึ้นไหมแบบเราต้อง
่ น้องกวางนะน้องกวาง Final Walk ของเรา
ก็
น้องมิวก็ต้องบอกว่ามันจังลาวาไปเลยนะฮะ
สเปคสูงมากขึ้นไหมก็ นิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะนิดนึงก็อยากให้แบบเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีมเยอะมากๆทีมนี้ ใครอยากเชียร์พวกเธอนะครับผม
อะไรนะคะ
Final Walk วันเสาร์นี้แล้วนะครับ
ใช่
รอติดตามกันได้เลยสำหรับ The Face Thailand Season 6 นั่นเองครับ
โฟกัสที่ความสุขแล้วก็ ชอบคนที่ช่วยเราทำมาหากินเพราะว่ามิวกี้เป็นคนทำมาหากินนะคะอันนี้บอกไว้เลยคือแบบเข้าใจในการทำงานของเราแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน
และแน่นอนเราไม่ได้มีเพียงแค่ทีมแอนโทเนียนะครับเพราะว่าสาวๆจาก
แล้วก็ให้ความสุขทางใจ